ฉายาเมืองดาตันทำยังไง เอาอะไรมาบริจาคถึงจะได้ฉายาขึ้นเร็ว โดยที่ไม่ต้องตีมอน เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกัน ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Chaos Classic 2005 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำของบริจาคหรือหินไฟนะครับผมในการเอามาบริจาคเนาะเอามาบริจาคตัวฉายาเมืองดาตันนะครับผมเอามาบริจาคกับตัวกัปตันอีธานตัวนี้เนาะโอเคครับเรามาดูขั้นตอนการทำเลยดีกว่า ให้เราวาร์ปมาที่เมืองดาตันเนาะแล้วก็มาที่จุดนี้จุดนะครับ ในแผนที่กัปตันอีธานเนี่ยหลังจากนั้นให้เรามาลงทะเบียนก็คือมาขอเป็นเพื่อนกับกัปตันอีธานเพื่อเหมือนแบบประมาณว่ารับภารกิจจากเขาอะแล้วก็เราจะไปทำของมาบริจาคหรือว่าบางคนจะไปตีมอนก็ได้ แต่ว่าคนเขานิยมทำของบริจาคกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเนี่ยหลังจากผมลงทะเบียนเสร็จปั๊บมันก็จะเหมือนเป็นการรับภารกิจเพื่อที่จะหาของมาบริจาคกับเขาหรือไปตีมอนเพื่อเก็บแต้มนะครับเดี๋ยวกดเข้ามาดูก่อนว่ามันต้องการอะไรบ้างในฉายาตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นฉายาของมันจะชื่อตัว Master Guardian ตัวนี้นะครับผมแล้วมันจะให้เอาไอเทมอะไรบริจาคบ้างนี่ก็คือไอเทมที่มันให้บริจาคคือเป็นหินไฟเนาะมันก็จะมีระดับ E ระดับ D ระดับ C แต่ว่าคนเขานิยมใช้ระดับ C กันเนาะทำไมเขาถึงใช้ระดับ C กันเพราะว่าระดับ C เนี่ยเป็นระดับที่ให้แต้ม point ในการบริจาคเนี่ยเยอะที่สุดเนาะเขาก็เลยทำระดับ C กันเนี่ยผลึกแห่งไฟระดับ C โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหินระดับ C เนี่ยทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมขอตัวว่าไปเมืองจูโนก่อนเนาะจะสะดวกเรียบง่ายกว่าโอเคครับหลังจากที่เราวาร์ปมาถึงเมืองจูโนแล้วเนาะให้เรามาซื้อที่ดูดธาตุนะครับให้เราซื้อที่ดูดธาตุไปจะซื้อไปสัก5อันแล้วกัน test ก่อนหลังจากที่เราได้ที่ดูดธาตุแล้วเราก็ไปดูดธาตุเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าธาตุที่มันต้องการคือธาตุตัวไหนมาที่ร้านมาสเตอร์นักประดิษฐ์นะครับมาสเตอร์นักประดิษฐ์จะอยู่แถวๆนี้เนาะในแผนที่หลังจากนั้นเราเข้ามาดูตัวที่สกัดธาตุแล้วก็ไปที่สกัดธาตุระดับ C เนาะว่ามันต้องการตัวไหนที่จะเป็นตัวในการสกัดนะครับถึงจะออกมาเป็นผลึกแห่งไฟระดับ C เนาะเพื่อที่จะเอาไปบริจาคตัวฉายาไอเทมที่ต้องการก็คือธาตุระดับ C โอเคมันบอกว่าให้ดูดธาตุระดับ C มาเมื่อกี้ผมไปซื้อที่ดูดมาแล้วแล้วก็วิ่งไปหาที่ดูดเนาะเป็นแท่นดูดที่ดูดธาตุจะอยู่แถวนี้นะครับผู้ดูแลวาร์ป อยู่ไหนโอ้อยู่นี่นี่นะครับตัวที่ดูดธาตุจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนี่ยอัญมณีพลังเวทใหญ่เนาะเมื่อกี้ผมซื้อที่ดูดธาตุมาแล้วก็ให้ใส่ที่ดูดธาตุเข้าไปหลังจากนั้นก็ให้เราคลิกที่ดูดธาตุให้เลือกแบบสร้างนะครับเลือกการสร้างแล้วก็เมื่อกี้มันให้ดูดธาตุระดับ C ไปเนาะเพราะว่าเราจะใช้ตัวบริจาคธาตุระดับ C เพื่อที่จะได้แต้มเยอะที่สุดในการบริจาคนะครับก็คือตัว300 point หรือ300 แต้มนะโอเคหลังจากนั้นให้เราดูดธาตุเลย มันก็จะใช้เวลานานเนาะสำหรับคนที่ไม่มีตัว booster ถ้าใครต้องการแบบดูดเร็วๆอ่ะต้องใช้ตัว booster เสริมเข้าไปด้วยผมก็จะลากแล้วดึงเข้าไปใส่ตัวในตัวที่ดูดธาตุเนี่ยครับมันก็จะได้ดูดเร็วขึ้นเนาะเห็นปะแป๊บเดียวมันก็จะได้เลยก็ส่วนมากคนที่เขาดูดธาตุกันอ่ะเขาจะใช้ตัวนี้แหละในการ boost อีกทีด้วยตัวถุงมือ booster ตัวเนี้ยโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองดูดสัก5อันเลย พอคลิกดูดปั๊บเราเลือกธาตุได้แล้วก็ลาก booster ใส่มันก็จะเร็วขึ้นเสร็จแล้วเห็นปะแล้วก็มันจะได้มากี่ก้อนแค่27ก้อนเนาะเร็วขึ้นเลยมันไม่มีใครจะมาทิ้งดูดไว้ทั้งวันทั้งคืนนะครับมันเสียเวลาเนาะเราต้องใช้ booster ในการเร่งในการดูดของมัน โอเคเสร็จแล้วอันที่3ดูดสัก5อันแล้วกัน เรียบร้อยอันที่4ไวมากสำหรับใครทำฉายานี้ก็อย่าลืมตุน booster กันด้วยนะมันถึงจะได้ไวนะครับ โอเคเรียบร้อยดูดเสร็จแล้ว5อันเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เมืองกันก่อนนะครับกลับไปที่เมือง หลังจากที่เราได้ธาตุระดับ C มาแล้วให้เรากลับไปที่ตัวนักประดิษฐ์เนาะเพื่อที่เราจะแปลธาตุระดับ C ที่เราไปดูดมาเมื่อกี้ให้เป็นหินผลึกไฟแล้วเอาไปบริจาคฉายาตัวเมืองดาตันนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปหาพ่อค้าสกัดธาตุเลยเนาะแล้วก็คลิกตัวสกัดธาตุแล้วก็คลิกสกัดธาตุระดับ C นะครับ หลังจากนั้นเราไปดูดตัวธาตุระดับ C มาเนาะเราจะแปลเป็นหินธาตุไฟเนี่ยตัวผลึกไฟตัวเนี้ยเราก็คลิกจำนวนที่เราต้องการที่จะแปลผมก็คือคลิก10 อันเนาะ10 อันต่อครั้งแล้วก็ยืนยันล้มเหลวนะครับล้มเหลวมันมีโอกาสล้มเหลวนะก็คือจากที่ผมคำนวณมาสมมุติว่าเรามีตัวธาตุระดับ C เนี่ยประมาณ100 อันมันจะแปลได้ประมาณ50 ชิ้นนะครับก็คือครึ่งของครึ่งอ่ะ โอเคล้มเหลวอีกแล้วเฮ้ยเกินไป เกินไป โอ้ยเกิน นี่ครับก็มันมีโอกาสล้มเหลวนะครับ50-50แหละ ล้มเหลวเยอะมาก ได้มาแล้ว20ก้อน30ก้อน เมื่อกี้มี125ก้อนของธาตุระดับ C นะ แปลอันนี้เพิ่งได้30ก้อนเอง เรียบร้อย125ก้อนแปลออกมาเป็นหินผลึกไฟได้5ก้อนนะครับหลังจากที่เราแปลเสร็จเป็นหินผลึกไฟระดับ C เรียบร้อยแล้วก็ไปบริจาคเลยนะครับไปที่เมืองดาตันเนาะเพราะว่ามันเป็นฉายาของดาตันนะแต่ละเมืองแต่ละฉายาเนี่ยการทำไอเทมไปบริจาคมันก็จะต่างกันนะครับ ที่ตัวกัปตันอีธานเนาะหลังจากนั้นเสนอไอเทมให้ตัวมาซ่าตัวนะครับมาซ่าการ์เดียนตัวเนี้ยเพื่อที่เราจะบริจาคนะครับนี้ผมจะบริจาค max เลยผมมีอยู่45ก้อนเนาะผมก็จะบริจาค max เลยมันก็จะได้ประมาณ 13,500 แต้มนะครับแต้มที่มันต้องการคือ25ล้านแต้มเนาะแต่ว่าคนเราอ่ะบางคนอาจจะบริจาคแค่ประมาณ15ล้านแต้มมันก็ได้ฉายามันแล้วแต่ว่าบางคนก็บริจาค25แต้มตัวเนี้ยเพื่อเปิดร้านค้ามันอีกทีนะผมไม่มั่นใจว่าบริจาคถึง15ล้านแต้มเนี่ยมันจะเปิดร้านค้าให้ไหมแต่ส่วนมากคนเขาก็จะบริจาคแค่ประมาณ15ล้านเนาะแต่จริงๆมันเต็มอ่ะที่25ล้านแต้มนะครับ โอเคผมจะทำการบริจาคเลยเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูว่าแต้มเราขึ้นจริงไหมที่เราบริจาคไปตัวนี้เรามาที่ตัว Infinity ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับเมื่อกี้แต้มที่ผมบริจาคไปเนาะมันเลยมาขึ้นตรงนี้ 13,500 แต้มทับ25 ล้านแต้มนะครับแล้วก็มันจะมีของรางวัลให้ในแต่ละช่วงของแต้มนะครับก็คือถ้าเราบริจาคถึง 80,000 แต้มมันจะได้ตัวนี้มากล่องนี้มาถึง 300,000 แต้มถึงล้านแต้ม15 ล้านแต้มนะครับเนี่ย15 ล้านแต้มมันจะได้รับฉายานะครับตัว Mazar Sentinel อ่ะเห็นปะที่อยู่ข้างล่างอ่ะตัวเนี้ยบางคนเขาจะบริจาคถึงแค่ตัวนี้นะ15 ล้านแต้มก็ได้ฉายามันแล้วก็สำหรับการทำไอเทมหินผลึกไฟมาบริจาคฉายาของเมืองดาตันก็มีประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าบางคนเขาก็ยังไม่รู้เนาะว่ามันทำยังไงนะครับถึงจะมีฉายาขึ้นมาแบบเท่ๆบนหัวบนชื่อเราอีกทีนึงผมยังไม่ได้ทำนะผมก็เลยยังไม่ได้เอาให้ดูนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์ของท่านช่วยเหลือให้คนได้เห็นคลิปนี้เยอะขึ้นผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ